ครับ เราก็อยู่กับ Honda Jazz จี เค นะครับ ลูกค้ามาปรึกษาเรื่องปัญหารถอืดนะครับ แต่มาแก้ปัญหาในการซ่อมบำรุงนะครับ เป็นปัญหาทั่วไปของรถเบนซินทุกรุ่นนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อสกปรก มีเขม่าเกาะนะครับ ถอดลิ้นออกมาล้างนะครับ เพื่อรีเซ็ตค่าโรงงาน ซึ่งลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกในรถที่เป็นลิ้นไฟฟ้าเนี่ยครับ มันจะไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับ เพราะว่าเขาจะชดเชยค่าเดิมอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่อาจจะมีผลเล็กน้อยครับ เราก็จะถอดไปล้างต่อด้วยถอดหัวเทียนออกมาเช็คครับ ทั้งสี่หัวว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่าเสื่อมสึกหรอมากเราก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่อันนี้ยังดีอยู่เราก็จะล้างขัดเคี่ยวทำความสะอาดนะครับ แล้วเราก็มาถึงปัญหาของเราแล้วนะครับ ก็เป็นปัญหาประจำตัวของ Honda Jazz จี เค ทุกรุ่นหรือ Jazz จี อี หรือก่อนหน้านี้ จี ดี นะครับ ว่าง่ายๆก็เป็นตระกูลเครื่อง L เจนแรกจนถึง L เจนล่าสุดทุกรุ่นนะครับ ปัญหาของเขาก็จะเป็นเหมือนกันหมด นั่นก็คือเรื่องคอยครับ นี่คือคอย Jazz จี อี นะครับ แล้วก็คอย Jazz จี เค ที่มากับรถทั้งหมด สี่ หัว เราก็จะมาเทสให้ดูนะครับ พร้อมทั้งบอกถึงปัญหา นี้เราก็จะมาคอยของ จี เค ของรถลูกค้าทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ว่าให้รู้ว่าสูบไหนเป็นสูบไหน แล้วก็มีปัญหาสูบไหนบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาทั้งหมด สี่ สูบนะครับ ไม่เคยมีคอยตัวไหนที่ว่ารอดเลยนะครับ นี้เราก็เริ่มเทส จะสังเกตนะครับ ไฟนั้นจะออกที่หัวเทียนนะครับ แต่มีปัญหาเนี่ยเขาก็จะออกตรงข้างล่างด้วยครับ นั่นก็คือคอยมีปัญหานะครับ นี่ฮะ คอยรั่วครับ ซึ่งคอยที่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่ออกข้างล่างนะครับ หรือคอยที่ว่ารอดเนี่ยครับ เป็นคอยรถใหม่ๆที่เพิ่งออกจากศูนย์เนี่ย เขาก็จะไม่รั่วข้างล่างนะครับ แต่ใช้ไประยะหนึ่งก็จะรั่วนะครับ อันนี้จะเป็นปัญหาคอยใน Jazz จี เค นะครับ หรือเป็นปัญหาใน Jazz City ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ เพราะคอยเขาจะรั่วเหมือนกันหมด เพราะว่าเขาจะใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับ คอยตัวเดียวกัน แก้โดยหาคอย Jazz จี อี หรือ City ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง มาใส่นะครับ โดยแกะซ่อมก่อนนะครับ เพราะว่าคอย Jazz จี อี หรือ City ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง เนี่ย เขาก็จะมีปัญหาเดียวกันนั่นก็คือคอยเขาจะรั่วเหมือนกัน แต่ว่าสามารถแกะออกมาซ่อมได้นะครับ ซึ่งแก้ปัญหาคอยรั่วได้ นี่ก็จะเห็นได้ว่ารั่วทั้งสี่หัวเลยนะครับสำหรับคอย จี เค อันนี้ก็จะเป็นคอย จี อี นะครับ อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้แกะซ่อมดูก็คือรั่วเหมือนกันนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ซ่อม อันนี้ก็จะเป็นคอย จี อี อันเดิมนะครับ ที่รั่วเมื่อกี้นะครับ โดยเราได้แกะซ่อมแล้วนะครับ จะสังเกตสังเกตได้ว่าไม่รั่วแล้วนะครับ ทางนี้คอย จี อี เนี่ยจะซ่อมได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตามอายุการใช้งานนะครับ ว่าเสื่อมสภาพแค่ไหน ถ้าให้ดีก็ของใหม่แกะซ่อมก็จะไม่มีปัญหา อันนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวเทียนกลับเข้าไปทั้งสี่หัวนะครับ ตามด้วยคอยทั้งสี่ตัวนะครับ ลูกค้าเขาก็จะไปเบิกคอยศูนย์มาเปลี่ยนสี่ตัวนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราล้างลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะประกอบกลับให้ลูกค้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ